เกมไหนชอบก็หยิบใส่ตะกร้า และเอาไปเล่นกัน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับผมเข้าสู่ Youda Farmer 3 Season กับซีรีส์หยิบเกมใส่ตะกร้า กับช่องจิตใจที่ไม่มอดลง IAR วันนี้นะครับผม Youda Farmer ของเราจะมาเป็น part สุดท้าย นะครับผม คือจากเมื่อวานเนี่ยที่ผมบอกไปว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นเบื้องหลังเพื่อเก็บถ้วยรางวัลใช่ไหม มันมีประเด็นใหญ่ๆ หลาย ๆ เรื่องอยู่ด้วยกันนะครับผม ประเด็นหลักข้อแรกคือถ้วยรางวัลอ่ะเราไม่สามารถเก็บทั้งหมดได้แน่ๆ เพราะว่ามันมีบั๊กในการเก็บ quest นะครับผมทีนี้มาดูกันก่อนว่า โอ <coughs> เคคือประเด็นแรกก่อน ประเด็นที่สองคือผมอ่ะ ลองดูแล้วว่าถ้าเผื่อผมจะ ตัดคลิปอ่ะ มาให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะโอ้โหบอกให้เลยว่าไม่ทันไม่ทันจริงๆนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำตัวตัดคลิปตรงเนี้ย ก็เล่นไปเกือบ8ชั่วโมง9ชั่วโมงเลยมั้งเล่นอยู่3วัน4วันวันละ3ชั่วโมงอ่ะ คือมันจะมีหลายๆ quest ที่ต้องหาของใช่ไหมมันก็หาไม่เจอเนาะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาแค่พูดคุยแล้วกันนะครับผมจะได้เพื่อนๆรู้ว่ามันทำได้แค่นี้แหละอ่ะ ก่อนอื่นในหน้า trophy นะครับผมที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ถ้วยรางวัลนะครับผมบนซ้ายเนี่ย ไม่มีข้อมูลบอกเลยว่ามันคือถ้วยรางวัลอะไรนะครับผมไปหาในเว็บไซต์ต่างๆ คนที่เคยเล่นได้ทั้งหมดไม่มีนะครับผมถ้วยรางวัลนี้ไม่เคยมีใครเก็บได้นะครับ อันนี้อันต่อมาอันนี้คือสร้างหอคอยเท่านั้นเอง อันนี้คือเก็บ three star ครับผม ก็ มันจะมี1ดาว2ดาว3ดาวเนาะอันนี้ก็เก็บ3ดาวได้ก็คือจบ อันนี้คือทำ1,500แต้มในแต่ละอันนะครับผมมันจะมีอยู่6ด่านเนาะ มันจะมี6ด่านแหละ หลายๆคนก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่า ไม่รู้เรื่องบั๊กนะครับผม อันนี้ผมไปแอบทำบั๊กไงก็เลยเจอ อันนี้อัปเกรด all season disaster R disaster นะครับผมก็คือตัวกำจัดต่างๆนี่แหละ อันนี้เก็บ all speed นะครับผม 20 ด่าน เดี๋ยวบอกก่อน all speed อันเนี้ย มันเล่นรอบเดียว รอบเดียวพรวดอ่ะ มันได้ไม่ครบนะ มันต้องแบบ เล่นวนซ้ำด้วยอ่ะ เออ ถึงจะได้ อันนี้ Hotel Order ก็เหมือนกัน เอ้ย Hotel Order มาทุกวันเลยนี่ ใช่ไหมก็ทำได้อยู่แล้ว อันนี้เราเคลียร์ได้อยู่แล้วแหละ เราไม่เคยพลาดด้วยนะ 20 เวลก็สบายๆเลย Complete all take away 20 เวลก็เหมือนกันสบายนะฮะ อันนี้แหละที่โหดมาก ผมบอกเลยว่าโหดมาก คือ มันจะต้องทำ party delivery อ่ะ 100% ใช่ไหม เนี่ยเขาว่า 100% อ่ะ มันไม่ได้แค่10เป็นเลข quest นะฮะ แต่มันหมายถึงตัว hotel dish ด้วย hotel dish ที่เราต้องไปส่งที่โรงแรมอ่ะ เราต้องทำทั้งหมด ซึ่งโดยปกติมันจะมีจุดที่เราจะพลาดกันก็คือ ตัว hotel dish จะมาเป็นเมนูสุดท้าย ซึ่งตัวเกมอ่ะ ถ้าหากว่าเมนูปกติมันจบมันจะตัดเลยทำให้ hotel dish ไม่ได้ส่ง ไอ้ที่ hotel dish ไม่ได้ส่งนั่นแหละ จะเป็นตัวที่ทำให้พลาดเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน แล้วก็ในการที่ต้องไปเล่นเก็บแต่ละด่านเนี่ย มันจะยากจริงๆก็จะเป็นตัวปาร์ตี้ด่านที่ 5 ด่าน 58เนี่ยด่านเนี้ย อันนี้จะยากเป็นพิเศษเลย แล้วก็ด่านนี้ด้วย ด่านปลาไม่ด่านปลาไม่ อันเนี้ยยาก 58 เนี่ย จะยากมาก เพราะว่าพลาดนิดเดียวอ่ะ มันก็หลุดไปเลย แล้วมันจะมีอยู่อีกด่านหนึ่งน่าจะด่าน4แหละด่านปลาเมื่อกี้ ที่แบบว่า มันจะมีของ มันจะมีสูตร craft แพนเค้ก อันนั้นนะผมมาไม่ถึง3วิหายนะฮะ เรียกว่าต้องเตรียมของพร้อมรอไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มาดูถ้วยรางวัลที่ผมทำได้ทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมดเอาถ้วยรางวัลที่ผมทำได้ทั้งหมดกับที่สามารถทำได้ทั้งหมดก่อนนะ เดี๋ยวแยกกันเป็น2ประเภทนะฮะ ในส่วนของ progress ผม ตรงเนี้ยที่ติ๊กถูกไว้เนี่ย ผมทำให้ทั้งหมดแล้วนะฮะ แต่ Win All Trophy เนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าถ้วยรางวัลด้านหลังเนี่ย มันขาดตัวอันเนี้ยทำให้เลยทำให้ไม่ได้นะฮะ แล้วก็พอตัวอันเนี้ยไม่ได้ปุ๊บ มันก็เลยทำให้ถ้วยตรงกลางไม่ได้ตามไปด้วย นะ แล้วก็สีนี้ด้วยอ่ะ ในเกมนะครับผมมีแค่10สี แต่มันขึ้นมา12นะ มันก็เก็บไม่ได้เนาะ Win All Trophy Win All Entry ก็ไม่ได้นะฮะ แต่อันเนี้ย ผมพยายามทำแล้วนะ ผมมาทำทุกด่านทองแล้วด้วย เดี๋ยวให้ดูนะ แต่ให้ดูว่าอันนี้ทอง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 หมดเลย อันนี้ก็ทองหมดเลย อันนี้ก็ทองหมดเลยเช่นกัน อันนี้ก็ทอง เฮ้ย เดี๋ยว มีด่านหลุดด้วยเหรอ เฮ้ย ผมนึกว่าผมเก็บหมดแล้ว ผมก็ยังว่าอยู่ ถ้างั้น แวะสักนิดนึง อันนี้ผมใช้ไอ้ hair dryer ไปแล้ว เราแค่ทำให้มันทองเท่านั้นเองนะฮะ ด่านเดียวอ่ะ แบบซะหน่อย ผมก็ว่าแล้วใช่ว่าต้องมีหลุดสักอย่างหนึ่งนะ ฟึบ แต่ประเด็นคือทุกด่านอ่ะอย่างต่ำเราทำขั้นเงินไปแล้วไง ดังนั้นขั้นทองมันควรจะทำได้ถูกต้องไหมเอ้ยนั้นทองแดงกับเงินอ่ะมันควรจะขึ้น quest ไปแล้ว แต่มันไม่ขึ้นครับ นั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็น bug ตัวนี้ไป เนี่ย แล้วก็ในการเวลาเราเล่นนะ อันไหนไม่ได้ใช้แต่อย่างไม้ไม่ได้ใช้แน่ๆเราลากทิ้งเลย ลากทิ้งเลยนะฮะ ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมส่งอันนี้อันนึงก่อน ปึ๊บ อันนี้วันเดือนปี ปึ๊บ อันนี้มันหนึ่ง พอหลังจากที่ผมไปเล่นด่านหลังๆมาเยอะนี่กลับมาเล่นด่านแรกๆนี่คือแบบ โอ้ชิวๆสบายๆเลย ฟึบ แพนเค้กมาแล้ว ฟึบ เก็บแป้งหนึ่ง ฝับ ส่งหนึ่งปู ไอเราไม่มีอันนั้นเว้ยไม่มีนม โอเค
Thought you'd never make it.
นี่ แล้วก็ ถ้าหากว่าเรามีตัวเชื้อเพลิงก็ใช้ไปเถอะนะฮะ ไม่ตอนนี้ตังค์ไม่ต้องประหยัดแล้ว จากใช้ก็จะประหยัดทำไมไข่ไม่ได้ใช้ โละทิ้งไปเลยเฟิบหนึ่งเนื้อสอง มันแป้งไม้ไม่ได้ใช้โละทิ้ง อันนี้ไม่ได้ใช้โละทิ้งปูมา ปูมาขาเกตัวใหญ่จะไม่มี โอ้ยปูก็มาเยอะจังเลยอันนี้หนึ่งชุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ขอเนื้อหน่อยหนึ่ง
You're the best.
ปูสอง มันหนึ่งโอเคเนื้อมาแล้วปึ๊บปับ แล้วก็ใช้อันนี้ฟึบโอเคส่งหนึ่งมันฟึบโอเคแล้วปูสี่
What timing?
นะยุคเก่ายุคที่เรายังมีของตรงบ่อปลาแค่สอง เดี๋ยวไปรับเพิ่มก่อนฟึบ ของหมดแล้วสตาร์ทใหม่โอ้โห
What's the holdup?
บอกเลยว่าของเราเยอะมาก
Oh, I was beginning to wonder.
ปูสองแล้วก็ปูอีกสองจบเนี่ยสบายละ แล้วก่อนหน้านี้มันไม่มีตัวคาสิโนด้วยเนาะตัวสล็อตอะมันไม่มีแล้วก็จบเนี่ย
These look mighty tasty.
ไหนดูดิว่าเราจะได้ถ้วย มันจะมีแถม ดูดิว่าเราจะได้ถ้วยรางวัลอะไรบ้าง ได้ปะ ทองหมดแล้วนะเนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็ทอง1 ถึง 16ยกเว้นด่าน6ด่าน16ด่านพิเศษอะจะไม่มีขึ้นทอง3 4 5 8 70เนี่ยไม่มีแต่เราทองหมดแล้วนะฮะ เนี่ยมันไม่ขึ้น อันนี้คือประเด็นแรกอัปเกรดตรงเนี้ยอัปเกรดได้หมดนะฮะ Review all peach map อันนี้ก็สำคัญ all peach map ความจริงเราเปิดอะ 100% ครบแล้วแหละแต่ว่าจิ๊กซอว์ตรงโซนโรงแรมอะ มันไปเปิดในระหว่างเรื่องราวแผนที่เลยไม่ยอมอัปเดตให้ก็เลยกลายเป็นว่า bug quest ไม่ผ่านนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนเลย อ่ะ ต่อมา farming อันเนี้ยก็เป็นข้อถกเถียงกันแต่ว่าข้อถกเถียงทั้งหมดก็คือไม่มีใครทำได้นะผมก็คือ full capacity อันเนี้ย deliver a full truck with product อันเนี้ยผมไม่แน่ใจในความหมายของเขาเหมือนกันซึ่งมันก็ไม่ได้ด้วยนะ full truck delivery for one level คือมันเราไม่รู้อะว่าใจความของเขาอะเขาต้องการแบบ จะให้ขนของทั้งด่านในหนึ่งเลเวลเนี่ย ยังไง หรือแบบว่า เราจะต้องเอาของไปdelivery ในโรงแรมอย่างเงี้ยเหรอ ถ้างั้นเวลามันก็จะไม่ทันถูกต้องไหมหรือ มันอาจจะแบบ ด่านที่เราจะต้องเอาของ ไปส่งอัปเกรดมันก็จะ limit แค่ของที่ต้องใช้ใช่ไหมมันก็จะไม่ให้เกินอีกก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ deliver full product เราเข้าใจว่าทั้งขั้นอ่ะมีแต่ product ซึ่งเราเคยทำไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ด้วย นั่นก็ข้ามไปที่เหลืออันนี้ไม่มีผลครับไม่ยากเลย Combo อันนี้เราเคลียร์ครบ อันนี้ทุกอย่างทำได้ การันตีนะครับ Country Fair อ่ะข้ามมา Country Fair อันเนี้ยก็ทำได้นะครับผม สบายสบายเลย Paint เนี่ยมันให้แค่10สีอ่ะ มันไม่ใช่12อ่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่าน่าจะไม่ได้ก็ตรงนี้แหละ ทีนี้ Special อันเนี้ยเราทำได้อยู่ อ่ะมันสามารถทำได้อยู่ก็คือทำ three star 10อัน แต่ว่าผม ทำยังไม่ครบอ่ะ เออ แล้วเวลามันไม่พอนะครับ ก็เลยต้องมาแบบนี้เอา แล้วก็ find all hidden recipe ความจริงตรงนี้นะ ผมเดาว่า อันนี้ไม่ใช่เดาเท่าที่ผมไปดูมา คือมันสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ ใน special ทำได้ทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่า อันเนี้ยผมยังเล่นแล้วมันไม่ยอมออกมาสักทีก็เลยไม่ครบสักทีนะฮะ แล้วก็ find all hidden recipe ทั้งหมดตัว recipe อ่ะจะมีสูตรอยู่ 10 สูตร อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ มันจะมีอยู่ 10 สูตร แต่ว่าผมหาได้อยู่ 8 อีก 2 อันเนี่ยหาไม่เจอ เออ หาไม่เจอเท่านั้นเอง แล้วก็อันนี้ make all luxury dishes ก็คือ มันจะเป็นสูตรที่เราใช้ทำไอ้ hidden recipe เนาะ hidden recipe เนี่ยพอได้มาปุ๊บก็ได้เป็น luxury dishes มันจะมี 10 สูตร แล้วก็ต้องทำทั้ง 10 สูตรแค่นั้นเองนะฮะ อันเนี้ยถ้าเราหาครบก็ไม่ยากแล้วล่ะ แต่เราหาไม่ครบเท่านั้นเอง แล้วก็ปาร์ตี้เนี่ยผมงงมากเลยเอา party puzzle อ่ะ มันคือตัวนี้ นี่ ซึ่งเราอ่ะทำไปครบแล้ว แต่มันไม่ให้ แล้วก็เนี่ย 75%กับ 100%เนี่ย คือเราเกิน 50 แล้วไง แต่มันไม่ยอมติ๊กให้นะครับผม เออ คือนั่นแหละ คือถ้าบอกเราจะทำทั้งหมดอ่ะ เราก็จะต้องเก็บจาก 50 ก่อน แล้วมา 75 แล้วมา 100 อะไรอย่างเงี้ย เอา party delivery นะครับผม ก็เลยกลายเป็นว่า เราไม่สามารถทำทั้งหมดได้ด้วยเหตุผลประการฉะนี้แลนะครับผม อ่ะ วันนี้ขออนุญาตมาเป็นสั้นๆแล้วกันนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ Youda Farmer 3 Season ในซีรีส์หยิบเกมใส่ตะกร้า กับ Channel จิตใจที่ไม่มอดลง IAR นะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากได้ลิงก์ของเกมนี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้เพื่อนๆ ได้ไปดาวน์โหลดกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบในคลิปวิดีโอนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการติดตามและเป็นการให้กำลังใจ Channel จิตใจที่ไม่มอดลง IAR ในการทำคลิปและเล่นเกมต่างๆไปกันด้วยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมบอกก่อน เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมอะไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ย มันจะมีเกมใหม่ ซึ่งเกมนี้อ่ะพอดีผมได้ request มานะครับผม แล้วก็จะเป็นเกมที่เป็น emulator ต่างระบบด้วยนะฮะ อ่ะผมบอกไว้ให้ มันเป็นเกมจาก PlayStation 2 อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ย ก่อนที่คลิปจะลง6โมงเย็นใช่ไหมประมาณสัก5โมงครึ่ง ผมจะมีคลิป ที่พูดคุยถึงการติดตั้งตัว Emulator ก่อนที่จะเล่นเกมตัวใหม่นี้โอเคปะพร้อมกับเดี๋ยวเปิดเผยตัวอย่างคร่าวๆให้ด้วยนะครับผมว่าเกมที่เราจะเล่นกันคือเกมอะไร แต่สำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมบ๊ายบายและ Youda Farmer 3 Season ประกาศปิดซีรีส์แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม